อ่ะเร็วๆหยิบให้แม่หน่อย <laughs> น้ำตาลจ๋าเร็วๆแม่ขอสามตัว เร็ว กินไหมอ่ะ อะ กินไหมแซลมอนอ่ะ กินแซลมอนหยิบนี้หยิบนี้ก่อน แซลมอนกัดมากัดให้มาให้แม่ กินแซลมอนกัดมาอ่า ไหนแม่ดูสิ เลขอะไรนะ โอเคเลขเก้า เลขเก้าอ่ะอีกอ่ะอีกสองตัวลูกอ่ะ อะไรอ่ะ เลขเก้าแล้ว มาดูสิ
You go again back?
เก้าแล้วอะไรอีก หก อะไรอีกนะไหนไหน
Good.
อ่ะ แม่ดูซิอ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอันไหนนะ ไหนนะ คาบมา คาบมาให้แม่อีกตัวหนึ่งอะไรนะลูกอ่ะ นี่อ่ะอะไรอีกตัวหนึ่งอะไรลูก
Look here.
อีกตัวหนึ่งให้แม่นะไหนนะ อ่าแม่ดูซิ ศูนย์โอเค เก้าหกศูนย์ เลขนี้นะ แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวจะได้กินแซลมอนเก้าหกศูนย์
More?
เรียบร้อย
More?